สวัสดีครับทุกคนในที่สุดวันนี้เราก็มา เห็นไหมวะ <laughs> ไอคอนสยามนะครับ แล้วก็วันนี้มาวันที่ Apple เปิดวันแรก ซึ่ง เรากว่าจะคลิปนี้ได้ออกก็คงผ่านไปเป็นเดือนนะครับ เพราะว่า เราโดดเรียนมา ทำไมเป็นเด็กที่เลวอย่างนี้ แล้วก็ หลังจากนี้เดี๋ยวจะลองเข้าไปที่ร้าน Apple ดูแต่คนเยอะมาก แล้วก็คงไม่ได้ถ่ายคลิปออกมานะ เพราะว่าทั้งเนื้อทั้งตัวเนี่ย ไม่มี Apple เลย <laughs> ยังไงก็ ไปละ เราแอบโดดมาเราจะไม่ทิ้งหลักฐานไว้เยอะ สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กันที่ไอคอนสยามอย่างเป็นทางการเนาะ วันนี้เราอยู่หน้า จะบอกว่าหน้าร้าน Apple ก็ไม่ใช่เพราะเราอยู่ ชั้นหนึ่ง เดี๋ยวเราจะลองไปดูที่ร้าน Apple นะครับ อาจจะไม่ได้อัดอะไรออกมาเพราะว่าทั้งเนื้อทั้งตัวไม่มีอะไรที่เป็น Apple เลยยกเว้น iPod ไปละ ทุกคน อยู่ดีๆก็เจอป้าตือ สิงโต ทุกคนเวลาเขากรี๊ดเขากรี๊ดจริงว่ะ <laughs> เสียงดังมาถึงข้างล่างเลย ทุกคนครับเราจะหนีไม่พ้นป้าตือจริงๆนะ รับรู้ได้ถึงความเป็นติงของป้าตือนะครับซึ่งจริงๆเปล่าไม่ได้เดินตามแกมานะ
คือลอยกระทงปีนี้ไอคอนสยามเขาจัดให้คุณเลยยิ่งใหญ่ตระการตาตั้งแต่วันที่ 19 ถึง 22
มาบอกนะ มาบอกได้ปะ
ยิ่งใหญ่ตระการตาตั้งแต่วันที่ 19 ถึง 22
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่กันที่ King Power รางน้ำนะครับ วันนี้ เราไม่ได้มาเปล่าๆนะเรามานี่ งาน Endless Celebrity ซึ่งจัดตั้งแต่เดือนพฤศจิกา แล้วเราก็เพิ่งมาโคตรเอาเลย แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะหมดตัวกับงานนี้หรือเปล่า เราต้องลงทะเบียนนี้ก่อนแล้วเราจะได้กำไรมาก็คือไปให้เขาติด แล้วก็ได้ไกด์บุ๊กมาอันนึง ทำอะไรก็ไม่รู้ มันมีโชว์ด้วยแหละทุกคน มันมีโชว์ด้วย สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่กันที่เซ็นราชประสงค์นะครับ ตอนแรกจะมาดูไฟหน้าเซ็นทรัลเวิลด์ซึ่งปกติมาดูทุกปีแต่ปีนี้มัน แปลกๆเดี๋ยวภาพให้ดูแล้วกัน นี่ก็เลยตัดสินใจว่าจะไปที่เกสรพลาซ่าแทนนะ น่าจะสวยกว่า บางทีก็สงสัยว่าไอ้ตรงเนี้ย มันคือ smog หรือว่าฝุ่นควัน PM 2.5 ที่มันเกิดอยู่ตอนนี้ จริงๆเราก็ควรรีบเดินนะ ไปกันดีกว่า คือหน้าเซ็นทรัลเวิลด์ตรงช่วงที่มีไฟปีใหม่ก็คือจะมีไฟปีใหม่ จอโฆษณา ลานเบียร์ คนรอรถเมล์ เราก็ตุกๆกันนะ อ้อปีนี้พิเศษ มีฝุ่น PM 2.5 ด้วย ถึงแล้วครับจุดมุ่งหมายปลายทางของวันนี้นั่นคือที่นี่นั่นเอง ไม่เห็นบอกก็ได้เขื่อนศรีนะครับผมเขื่อนศรีนครินทร์วันนี้จะมาพักที่นี่กันมาพักผ่อน ซึ่ง ตั้งแต่ทำงานมาเขื่อนศรี2รอบแล้วอะมันก็คุ้นเคยกันอยู่นะโอเค เดี๋ยวคิดว่าจะเข้าที่พักแล้วก็ไปเที่ยวสันเขื่อนแล้วกันนะหลังจากนี้จะไม่ค่อยมีพูดอะไรนะดูภาพเอาแล้วกัน สำหรับความคิดเห็นเรานะ ถ้าจะมาเที่ยวเขื่อนนะ เวลาที่สวยที่สุดคือตอนเช้ากับตอนเย็น นี่คือตอนเย็น สวยมาก เอาติดเสาไฟ ไม่สวย นี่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  สวยมาก อันนี้คือตอนเย็นนะครับ ตอนเช้าก็จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่ง ฟ้าก็จะใสๆ ฟ้าๆ อันนี้จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่ง นะครับผม เดี๋ยวให้ดูอีกฝั่งหนึ่งดีกว่า นี่คืออีกด้านหนึ่งนะ นี่ ภูเขามันจะเหลืองๆหน่อย เพราะว่าตอนนี้มันเป็นหน้าแล้งของเขาอะ แถบนี้ใบไม้มันจะผลัดไปหมดเลย มันก็จะเป็นแบบนี้ นี่ ที่เห็นท่อๆนั้นมันคือท่อส่งน้ำอะคือเขาจะผันน้ำมาปั่นตัวเครื่องผลิตกระแสไฟฟ้าเป็นกังหันอยู่ตรงนี้ แล้วก็ปั่นลงมาแล้วก็ปล่อย ไม่ดิ เครื่องอะอยู่ตรงนี้ ผิดละ เครื่องอยู่ตรงนี้ แล้วก็ปั่นกระแสไฟฟ้าออกมานะครับ ในตรงนี้ก็เป็นสับ แล้วก็เครื่องสายส่งส่งไป นี่มีความรู้ ถูกหรือเปล่านี่อีกเรื่องหนึ่งนะ คิดว่าจะถูกแหละ
약간 이게 그런 거를 또 의미해 주는 것 같아요. 끝이 없다라는 느낌?
คือมันมีความหมายมากๆ ผมรู้สึกว่าพวกเราทุกคนอยู่ด้วยกันแบบไม่มีสิ้นสุด
여러분, 우리에게 끝은 없습니다.
พวกเราจะไม่มีสิ้นสุดคือจะอยู่ด้วยกันแบบ eternity นะครับ
สวัสดีครับ CHiiBii คุมะเองครับ เย้じゃあこれからは日本語と英語で話しますよ。自分の動画を撮るバレないように日本語と英語を話しますよ。まあ、最近はですね、いろいろことがあったから、休みたいので、今日は有給休暇を取りました。ああ、実はですね、毎年、外国の旅行をするので、でも今年は、ヨーロッパの旅行を決定なんですけど、でも、新型コロナウイルスがあったので、そのクリップはキャンセルになって、はあ、残念ですね。それで、どこ内でもいいです。どこ内と、もうただ、今日はシアムとタイのコリアンタウンへ行きたいと思っています。นี่เข้ามาในส่วนตรงกรุ๊ปแล้วเด้อ หรือว่าจริงๆจะกินข้าวที่เซ็นทรัลเวิลด์ดี ไม่สิ เราต้องไปกินร้านที่เราตั้งใจว่าจะกินไว้สิ เป้าหมายห้ามเปลี่ยน นี่เข้ามาแล้วจ้า ปกตินี่มาเดินเซ็นทรัลเวิลด์ส่วนใหญ่ก็จะไปแต่ร้านคิโนคุนิยะนะ ซึ่งนี่เดี๋ยวเราก็จะแวะไปที่ร้านคิโนคุนิยะเหมือนกัน ถึงแม้ว่าตะกี้เราก็จะแวะร้านคิโนคุนิยะสาขาพารากอนมาแล้วก็ตามนะครับ แล้วเดี๋ยวโคเรียทาวน์ไปตรงนั้นก็จะอยู่อโศกใช่ไหม แต่ว่าร้านอาหารญี่ปุ่นที่จะไปกินมันอยู่แถวเอ็มโพเรียมอีก ซึ่งตรงข้ามเอ็มโพเรียมก็คือเอ็มควอเทียร์ และเอ็มควอเทียร์ก็มีคิโนคุนิยะอีก นี่คือ ตามเก็บคิโนให้ครบทุกสาขาภายในวันเดียวเหรอ ตลก ปกติหลายคนอ่ะบอกว่ามาเซ็นทรัลเวิลด์ส่วนใหญ่จะหลงใช่ไหม แต่ไม่เป็นกับนี่นะ นี่เดินกี่ทีกี่ทีก็ไม่เคยหลงนะ รู้ทางตลอดอะ หลับตาเดินได้ ก็ไม่ถึงขนาดนั้น แต่ไม่ค่อยหลงเท่าไหร่อ่ะ ไม่รู้ว่าเหมือนเป็นถิ่นเรามากกว่าพารากอนนะ
2 hours later.
โอเค ตอนนี้เราได้วาร์ปมาอยู่ที่ เอ็มควอเทียร์ แล้วนะครับ จริงๆอ่ะ ร้านที่เราจะไปกินอะอยู่ฝั่งอีกฝั่งนึง แต่ว่าตอนนี้มันเที่ยงคิดว่าคนน่าจะเยอะก็เลยมาเดินเล่นก่อนครับ และแน่นอนว่าเราก็จะตามเก็บคิโนคุนิยะทุกสาขาในกรุงเทพให้ครบภายในวันเดียว เพื่ออะไรวะ โอเค ไหนๆก็ไหนๆละ ไปเดินเล่นก่อนละกัน ตอนนี้อยู่ที่วัด พระพุทธชินราชนะครับ เดี๋ยวเราจะหาทางเข้ากันก่อนเนาะ ตอนนี้มาอยู่ที่วัดคีรีวงศ์นครสวรรค์นะครับ ออกมาจากพิษโลกแล้วนะ <laughs> แล้วก็มาอยู่ที่นครสวรรค์แล้วนะครับ ที่ตอนนี้อยู่บนเขานะ ไม่รู้เห็นกันหรือเปล่า นี่ ต้องดูตรงนี้ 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 ตรงนี้จะเห็นเยอะ นี่ เมืองนครสวรรค์นั่นเองนะครับ คือเราต้องเดินขึ้นบันไดไปอีกใช่ไหม คือจริงๆนี่คือการออกกำลังกายนั่นเอง ตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่พระจุฬามณีเจดีย์แล้วนะครับ ซึ่งอยู่ตรง ข้างบนของวัดนี้นะครับ ก็จะเห็นวิวทิวทัศน์ของนครสวรรค์นี่ สูงมาก ซึ่งจริงๆถัดไปก็มีหอชมเมืองอยู่ <laughs> นะครับ แต่ว่าจริงๆตรงนี้ก็วิวดีนะ โชคดีที่อากาศเย็นนะ ไม่งั้นน่ะร้อน แต่นี้อากาศเย็นมากเลย แล้วก็ ไม่น่าเชื่อว่าข้างล่างเนี่ย <laughs> ตะกี้มีพรีเวดดิ้งกันด้วยนะฮะ โอเค จริงๆอยู่ข้างบนเนี่ยก็อากาศดีนะ ได้เห็นวิวทิวทัศน์ เห็นบ้านคน เห็นหลายๆอย่าง แล้วก็ได้เห็นฮวงซุย <laughs> ได้เห็นคุ้งแม่น้ำกว้างใหญ่ โอเค นั่นแหละ โชคดีที่อากาศเย็น ตอนนี้เปลี่ยนมาที่ศาลเจ้าเทพารักษ์แล้วก็ศาลเจ้าแม่ทับทิมแล้วนะครับ ซึ่งตรงเนี้ย ตรงริมเนี้ย จริงๆคือปากตรง เรียกว่าอะไรอะปากแม่น้ำโพ <laughs> พูดไม่ถูกอีกแล้วปากแม่น้ำโพจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เป็นที่บรรจบของ แม่น้ำ เจ้าพระยานั่นเองเฮ้ย ตรงนั้นมันสวยมาก สวยมาก นี่ตรงนี้แหละที่เขาเรียกว่าปากน้ำโพ จังหวัดนครสวรรค์ ทุกคนลองสังเกตเนี่ยจะเห็นแม่น้ำสองสีเดี๋ยวซูมไปให้ดู นี่ แม่น้ำสองสีมาบรรจบกันนะครับ นั่นน่าจะเป็นแม่น้ำปิง และนี่น่าจะเป็นแม่น้ำน่านนะครับ แต่จริงๆไม่ใช่ นั่น คือแม่น้ำน่าน ส่วนนี้ คือแม่น้ำนี่ ตึงโปะ แต่อาคารตรงนี้สวยจังเลย ชอบ วันนี้วันที่ 1 มกราคม 2564 ปี 2021 แล้วนะครับ ก็ อยากจะอวยพรปีใหม่ให้ทุกคนนะ ถึงแม้ว่าคลิปนี้จะลงไม่รู้ว่าลงเมื่อไหร่นะ <laughs> ไม่รู้ว่าลงปี 2021 ตอนเดือน 1 เดือน 2 หรือเดือน 3 ก็ตามนะครับ แต่ว่า ตอนที่อัดคลิปเนี่ยวันที่ 1 มกราคม 2021 นะครับ ก็ อยากจะขออวยพรให้ ปี 2021 เนี่ยเป็นปีที่ อ่อนโยนต่อทุกคนนะครับ ไม่แข็งกร้าวเหมือนปีที่แล้วนะ แล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมีแรงกายแรงใจที่ดีนะครับ มีสุขภาพกายสุขภาพใจที่ดีนะครับ แล้วก็ พบเจอแต่สิ่งดีๆ คิดสิ่งใดก็สมหวังความปรารถนานะครับ แล้วก็ขอให้ปี 2564 ปี 2021 เป็นปีที่ ดีกับทุกคนนะครับ ขอให้มีความสุขมากๆครับ